สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่แม่ผึ้งพาน้องปันสุขกลับเมืองไทยด่วนนะคะ ก็หวังว่าจะมาทันอาการคุณยายในนาทีสุดท้ายแต่มาไม่ทันค่ะ เป็นช่วงเวลาจังหวะที่แม่ผึ้งลงเครื่องปุ๊บคุณยายก็สิ้นใจค่ะ
ไม่สนใจนะ โอ้ ถ้าลองนั่งกับของ
เปิดได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้เปิดได้เปิดได้
เปิดเลยลูกเปิดได้ บอกเขาว่ามาแล้วอ่ะ พี่อิงพี่เอ๋ยจะมาหาพี่อิงพี่เอ๋ยมาจำพี่อิงพี่เอ๋ยได้ปะ จำได้ ได้ไหม ได้โทรหาพี่อิง พี่อิงพี่เอ๋ยจำได้ไหม
เขามีโอกาสฟื้นไหมเนี่ย เขาเหมือนเขายังเหมือนแค่หลับเลยนะ
เขาเหลืองขนาดนั้นแล้วลูกตอนนั้นแหม่มไปเขาร้อนกว่านี้
ก็คือพอแม่ผึ้งลงจากเครื่องปุ๊บกำลังจะเดินทางมาที่โรงพยาบาล คุณแม่ของแม่ผึ้งก็โทรบอกว่าคุณยายเสียแล้ว ก็เลยไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วให้มาที่วัดเลย ก็เนี่ยค่ะแม่ผึ้งเดินทาง จาก ก็มุ่งตรงมาที่วัดเลยค่ะ คลิปนี้แม่ผึ้งขออนุญาตทำไว้เป็นอนุสรณ์ให้กับคุณยายซึ่งล่วงลับไปแล้วนะคะ
ไปที่รถยัง หมดแล้ว
คลิปนี้นะคะแม่ผึ้งตัดต่อหลังจากที่คุณยายจากไปแล้วประมาณเกือบ3สัปดาห์นะคะ เพราะว่าในช่วงแรกไม่สามารถทำได้ค่ะ พอเปิดคลิปมาจะตัดต่อก็ต้องปิดลงไป เพราะว่ายังทำใจไม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วก็เริ่มทำใจได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ เราตั้งสวดอภิธรรม3คืนนะคะ แม่ผึ้งแล้วก็บรรดาลูกหลานก็มานั่งปรึกษาการประชุมกันว่าเราจะสวดกี่คืนเราก็คิดว่า3คืนก็น่าจะเพียงพอ เราเอาตามความสะดวกตามกำลังที่พวกเรามีกันนะคะ คือณตอนนี้เราคิดว่าณตอนที่คนยังมีชีวิตอยู่ทำดีกับเขา ดูแลเขาให้เต็มที่ เมื่อเขาจากไปแล้วเนี่ย ให้เราสวด7วัน100วันมันก็ ความเป็นไปได้คือเอาความจริงคือเขาได้หรือเปล่าเราไม่รู้แต่ทำดีทำตอนที่เขายังอยู่แม่พึ่งว่าอันนั้นคือเห็นผลที่สุด ถ้าท่านจากไปแล้วก็โอเค3วันตามกำลังที่เราพอจะไหวนะคะ แล้วก็ในวันที่ วันนี้คือวันปลงศพนะคะ วันที่เราจะต้องประชุมเพลิงเนาะเราก็ทำอาหารเลี้ยงพระเพลค่ะ อาหารที่ทำก็ ออกมาหน้าตาน่าทานมาก น้ำพริกกะปิอร่อยมาก แม่พึ่งก็หิวโหยน้ำพริกกะปิเนาะแบบอยู่อเมริกาก็อาจจะไม่ค่อยได้ทานอาหารไทยแบบพื้นบ้านแบบนี้ที่แบบแล้วคุณน้าของแม่พึ่งเนี่ยก็เป็นคนทำอาหารเก่งด้วยค่ะ ท่านก็มีฝีมือในด้านการทำอาหาร และอาหารออกมารสชาติดีมากๆ พระทุกท่านก็พระทุกรูปก็ชมนะคะว่าน้ำพริกกะปิอร่อยมาก แต่อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะลูก นั่งนี่เหรอคะ โอเคค่ะ นี่จะกินเหรอคะลูก
หากเอ่ยถึงคุณยายพยูนชีวิตของท่านเปี่ยมด้วยคุณค่าและความหมาย เป็นผู้มีพระคุณต่อบุตรหลาน เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับตัวหนูเองนะคะ ตั้งแต่จำความได้ หนูได้เติบโตมากับคุณยายในอ้อมกอดของคุณยาย ได้รับความรักความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง คุณยายสอนลูกหลานให้รู้จักดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริต แม้ในยามยากลำบากก็ไม่ให้คิดคดโกงหรือเบียดเบียนผู้อื่น หลังตรวจพบว่าป่วยโรคมะเร็งในระยะสุดท้าย แม้จะเป็นข่าวที่เกินกว่าทุกคนคาดคิด แต่ก็ถือว่าเป็นวาสนาของท่านที่ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานนานนะคะ คุณยายเข้ารับการรักษาเพียงไม่นานและจากไปอย่างสงบเมื่อวันเสาร์ที่ 20 ที่ผ่านมา วันนี้พวกเราลูกหลานญาติมิตรและกัลยาณมิตรทุกท่านพร้อมใจกันมาส่งดวงวิญญาณของคุณยายพยูนผู้เป็นที่รักยิ่งสู่สัมปรายภพขอให้ท่านได้ไปสู่ภพภูมิในสวงสวรรค์อันสงบสุขตลอดกาลขอบคุณค่ะ
ในช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งซึ่ง น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เห็นร่างคุณยายเนาะก่อนที่ท่านจะต้อง ถูก เผาไหม้ไป แล้วก็เดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราก็จะมาเก็บกระดูกของท่านไปทำพิธีลอยอังคารนะคะ ชีวิตมนุษย์เราก็เท่านี้เองจริงๆเนาะเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แม่พึ่งเชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่าในช่วงที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยสิ่งไหนที่เป็นความดีแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ลูกหลานหรือว่าคนข้างหลังได้จดจำในความเป็นเราเนี่ยก็แน่นอนก็คือเรื่องของคุณงามความดีเนาะ จริงๆแล้วตอนเรามีชีวิตอยู่เราเลือกได้เนาะท่านผู้ชมเนาะว่า ในวันที่เราหมดลมหายใจจากไปเนี่ยเราเหลืออะไรไว้ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึง
ไปสบายนะยายนะ ไม่ต้องกังวลอะไรนะยายจ๋า ไปสู่สุคตินะยายหนูรักยายนะ ขอบคุณนะยายที่ดูแลหนูมา ขอบคุณนะ รักยายนะ
การเดินทางกลับมาเมืองไทยครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งแรกของแม่ผึ้งหลังจากที่แม่ผึ้งไปอยู่อเมริกามาเกือบ10 ปีเนี่ย เป็นครั้งแรกที่กลับมาด้วยงานขาวดำแบบนี้นะคะ ก็ และเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตแม่ผึ้งมากๆด้วย เสียใจก็คือส่วนหนึ่งที่แม่ผึ้งคิดว่าตอนที่ท่านอยู่แม่ผึ้งน่าจะทำหน้าที่ของหลานได้ดีกว่านั้นนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าการที่ท่านจากไปเร็วแบบนี้ไม่ต้องทรมานกับการเจ็บป่วย คิดในแง่บวกก็คือท่านเมตตาลูกหลานไม่ต้องให้ลูกหลานมารับผิดชอบดูแลท่านนานเกินไปค่ะ และท่านก็ไม่ทรมานกับความเจ็บป่วยนานด้วยค่ะ
ปากใบหู เส้นผมมันสมองฟัน สันหลังซี่โครงตับไตไส้พุงทั้งหลายทั้งปวงมอดไหม้กับเพลิงแล้วนะครับ แขนและมือทั้งสองข้าง ขาและเท้าทั้งสองข้าง เพราะภูมิใหม่ที่คุณแม่พยุงกันแดงจะจุติอยากเป็นเพศอะไรเลือกเอาเอง
อ๋อ
เชิญลูกคนโตครับหยิบดอกไม้มาพอประมาณตั้งจิตอโหสิกรรมให้แม่แม่ได้ไปจุติในภพภูมิที่ดีๆอธิษฐานเสร็จแล้วโปรยตั้งแต่ศีรษะไปปลายเท้าโปรยจุดดอกไม้เสร็จแล้วเอาน้ำอบพรมให้ท่านนิดนึงโดยใช้นี้ผมที่เหลือรูเล็กๆนั้นจะกระชอกผมทีเดียว เชิญครับ
ก็เป็นพิธีกรรมตามชาวพุทธเราเนาะท่านผู้ชมเนาะเราเก็บกระดูกเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมนำไปลอยอังคารค่ะ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสังเกตว่าแม่ผึ้งใส่สนับเข่ามาด้วยนะคะ เพราะว่าคือในระหว่างที่เดินทางมาหัวเข่าก็ยังเจ็บมากๆอยู่ นั่งเครื่องมาก็บอกเลยว่าทรมานมากเจ็บแล้วก็ปวดอยู่ตลอด แต่ก็ ใจยังไงก็ต้องมาค่ะ แล้วตอนนั้นคือคิดว่ามาทันยังไงก็ต้องมาให้ยายรู้ว่าหลานมานะพาน้องปันสุขมาหาคุณยายชวดด้วย เพราะเขาก็มีความผูกพันกันในระดับหนึ่งนะคะ ปรากฏว่า แม่คิดในแง่บวกคือคุณยายคงไม่อยากให้แม่ผึ้งมีภาพจำที่ เห็นคุณยายจากไปแล้วอาจจะต้องเสียใจมากขึ้น คุณยายก็เลยพอเหมือนคุณยายรู้ว่าแม่ผึ้งลงเครื่องแล้วน่ะ 10 โมงกว่าๆเนี่ย คุณยายก็จากไป ไม่ต้องรอให้แม่ผึ้งไปเห็นตอนคุณยายสิ้นใจ ซึ่งภาพที่คุณยายสิ้นใจเนี่ยเป็นภาพที่แม่ของแม่ผึ้งเนี่ย ก็คือลูกสาวคนโตของคุณยายเนี่ยเป็นคนเห็นทุกอย่าง ถามว่าตอนนี้ท่านตัดภาพนั้นออกได้ไหมแน่นอนว่าไม่ได้หรอก ก่อนที่คนเราจะสิ้นใจอาจจะมีการหายใจลึกๆ 2-3 เฮือกนั่นนะคะ มันเป็นภาพที่ยังอยู่ในความทรงจำของคุณแม่ของแม่ผึ้งอยู่เลย ซึ่งท่านก็ยังนึกถึงและท่านก็ยังเสียใจอยู่ เรียบร้อยในพิธีกรรมนะคะ เราก็เตรียมเดินทางไปลอยอังคารค่ะ ในวันนั้นทุกคนต้องทานยาแก้เมาเรือค่ะ เพราะว่าคลื่นลมทะเลแรงมากค่ะ คือนั่งกันแทบไม่อยู่โยกเยกโยกเยกตลอดเวลา แต่ก็ นัดไว้แล้วก็อยากจะทำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ภายในวันนั้นนะคะ จะยกเลิกก็ไหนๆก็จองเรือแล้วอาจตัดสินใจมาก็ใช้บริการของทหารเรือของทางสัตหีบค่ะ ณวันที่แม่ผึ้งทำคลิปนี้นะคะ เหตุการณ์ผ่านไปได้ 3 สัปดาห์แล้ว แม่ผึ้งก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับอเมริกา มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายในช่วงที่แม่ผึ้งมาเมืองไทยนี้นะคะ ชีวิตต้อง หักเหผันแปรอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับเด็กๆทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้งรายละเอียดได้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวแม่ผึ้งจะมาอัปเดตให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ตามนะคะ ขออนุญาตที่คลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวนิดนึง แล้วก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไม่ได้สดใส ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมหัวเราะและยิ้มได้เหมือนปกติที่คลิปเรานำเสนอเรื่องราวของเด็กๆกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีความรักความน่าเอ็นดูความสนุกสนาน แต่มันก็เป็นสัจธรรมของมนุษย์เรานะท่านผู้ชมเนาะ มีสุขมีทุกข์ก็ปะปนกันไป ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามและให้กำลังใจมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะคะ ถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากท่านผู้ชมทุกคนที่มอบให้กับผู้วายชนก็คือคุณยายของแม่ผึ้งที่จากไปแล้ว เสียใจได้แต่อย่านานนะคะ เราก็ต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริง มามีความสุขกับปัจจุบันให้ได้ สิ่งที่เกิดไปแล้วย่อมดีเสมอ นำความคิดในด้านดีด้านบวกของอดีตที่ผ่านไป เอามาปรับให้ปัจจุบันดีขึ้น และพรุ่งนี้ดีขึ้นยิ่งกว่า และเราก็จะผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยความสวยงาม คลิปหน้าสัญญาว่าจะนำรอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับมาหาท่านผู้ชมอีกค่ะ สวัสดีค่ะ